สวัสดีครับ อยู่ผมช่องกันปั้งนะ อ่าวันนี้ ผมจะ มาทำคอนเทนต์ถ่ายชีวิตประจำวันว่าทำอะไรบ้าง ตื่นเช้ามาอันดับแรกเลยคือ แปรงฟัน จ้ะ คนทั่วไปตื่นต้องแปรงฟันจริงไหม ครับกินข้าวเพิ่งเสร็จ ที่ไม่ได้ถ่ายก็เพราะ ลืมครับ ตรงๆเลย นะ เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวไป ตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่วะ เออ ช่างเถอะ เดี๋ยวไปล้างจานกันครับ บาย ขอล้างจานก่อนนะขอปิดกล้องก่อน ตอนนี้ก็ ทำงานบ้านเสร็จแล้ว ไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตึงตึงตึงนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้ว มานั่งดู YouTube นะ เมื่อกี้ไปถ่ายหญ้าหน้าบ้านด้วย แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ลืม มันลืม นั่งดู YouTube นะตรงนี้ YouTube ผ่านทีวี โอ้ย เราจะไปซื้อของกันนะครับผม
นะครับ
แต่จริงมีคลิปทำกับข้าวกินเองด้วย แต่ว่า ไม่ได้หยิบมาถ่ายนะครับ เพราะหมดแบต อุ้ยย้อนแสงมากเลย เพราะมันหมดแบตฮะ ผมก็เลยเอาแบตไปชาร์จก่อน ครับผม หลังจากกินข้าวเที่ยงไปแล้วเนาะ ทีนี้เราก็มาต่อด้วย การออกกำลังกายช่วงเย็นนะจ๊ะ ตอนสิบห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ยผมจะออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี ไป ไป วิดพื้นสิบครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับผม ไป ต่อไป ต่อด้วย ซิทอัพ สควอตจัมป์ สิบที ลุกนั่งไหม ลุกนั่งแบบนี้ เจ็ด โอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้วยการซ้อม กระบี่แล้วกันซ้อมดาบเพราะปกติออกกำลังกายเสร็จผมจะซ้อมมวยซ้อมดาบนี้ เป็นวันๆไป ออกกำลังกายเสร็จนะจะมาต้มไข่กิน สองฟองนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ไข่สองฟอง นานๆกินนานๆทีกินครั้งนะทุกคนไม่ได้กินบ่อยหรอก <laughs> เออ เนี่ย กด กดไป ปัก นี่นะครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับไข่ต้ม อืม อร่อยดิ ตรงไหนวะ ขอตัวกินก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ บาย เอาละครับเป็นไงบ้างคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในวันต่อไปนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ